สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พรานต้นครับผม สวัสดีอาจารย์ที่รักนกเขา ที่ชื่นชอบนกเขาที่เขามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ก็ช่วงเศร้าๆอยู่ครับผมมื้อนี้เป็นวันหยุด เป็นหน้าที่รับผิดชอบของเจ้าทองพันชั่งครับมื้อนี้เจ้าทองครับผม ก็ถือว่าตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของค่ายแล้วครับผม ด้วยค่าตัวแล้วก็ ด้วยความสามารถครับผม ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เพราะว่าตอนนี้เจ้าเพชรหันลงครับผมก็เลยได้เป็นเบอร์สอง ก็ไม้ก็สิมาตามเอานกตัวที่ อ่า เอาเจ้าเพชรมาแล้วบ่บ่เหยียบแล้วครับผมพี่น้องไต่ไปไต่มาโดดไปโดดมาบ่เหยียบครับผมเป็นนก เสียงกลางลงแก้คู่ครับผมนกตัวนี้คู่หลายพี่น้อง ก็สิใส่ต้นเก่าเลยครับงาเก่าต้นเก่างาเก่าเพิ่นหั่นล่ะแต่ว่าก็สิแต่งจักหน่อยอยู่ครับผมบัดนี้ว่าหันบ่ได้แต่งแล้วว่างไว้ซื่อๆเอาไปลุยครับผมใส่ต้นเก่าเลยครับผมเจ้าทองสิเป็นจังไดมื้อนี้ ยังบ่มีนกป่าขันจักตัวเด้อครับยังเงียบกิ๊บอยู่ตอนนี้ นกป่ามาแล้วเด้อครับพี่น้อง เขาเลยครับผมเจ้าทองพันชั่งเรียกอยู่แป๊บนึงนะครับเขามาเลยครับผม เจ็ดไปเจ็ดมาแล้ว นั่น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 มาแล้วครับเขามาแล้วพี่น้องเขามาแล้ว มาแล้วเขามาแล้ว เอา เขามาคู่ตามสไตล์เพื่อนนะครับผม ไปง่วงอย่าง โดดโดดโดด อยู่ข้างพระเนตรได้เด้อครับพี่น้องบ่ยังบ่ยอมเหยียบค้อนอีกอยู่ สุดๆเลย นกตัวนี้ เอา เจ้าทองสิเกลี้ยกล่อมได้บ่ครับพี่น้องสิยอมมอบตัวให้บ่ อืม มามื้อนี้เล่นบ่ บ่ตีงคิงครับพี่น้อง เป็นแบบเล่นบักนิ่งเลยบาดนี้ เอา อุ้ย ปาดโถ โอ้แสดงว่าลูกพระเนียดย่างไงครับพี่น้องบ่เหยียบเลยครับผม สิลงค้อนแล้วบ่เหยียบครับผม อืม โอ้ น่าจะมีคนเคยมาตบผิดไว้ครับพี่น้อง ลักษณะอาการนกสิ สิลงค้อนแล้วครับมึงย่านี่บ่ยอมเหยียบเลย โอ้ พูดแล้วพูดแล้ว ตอนนี้มันอยู่ข้างหน้านะครับเด้อ พูดแล้ว โดด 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 ปาดตัว สิลงมาลงเว้ย เอายึกยักยึกยักอยู่ครับผม ตรวจมอกมอกมอกอยู่ กลมซองกลมซองอยู่พี่น้อง โดดประโดด โดดประโดด อึ๊บ อุ้ยเขาจำ เขาจำคอน อุ้ยตัวผิด อุ้ย เอ้า คือเป็นยังสั้น อุ้ย ตบพิษเป็นครั้งที่สามต่อเนื่องเลยครับผมพะเนียด หลังนี้ครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เมื่อยเลย โอ้ย เลี้ยวเลยครับพี่น้อง บ่รู้สาเหตุอิหยังเด้อครับเรื่องบาดนี่เพราะว่าตบผิดเป็นครั้งที่สามแล้วครับผม มื้อนี้เห็นจ้าๆเลยว่าตบผิด ซั่วๆแล้วมื้อนี้เขาจำค้อนแล้วก็ไต่ออกมาครับผม เอ้า เงือดคือกันเรื่องบาดนี่พี่น้องเอ้ย คือเป็นจังซั่น อืม สามครั้งต่อเนื่องเลยครับผมตบผิด โอ้ย เฮ้ย เมื่อยดิ เฮ้ยเมื่อยเด้อครับพี่น้องนี่ครับมองมาอักลีอยู่นี่ หุ่นเซ่หุ่น โอ้ยไปเดี๋ยวผมพาเขาไป เอาเจ้าห้องลงกันครับผม บ่มานแล้ว <coughs> โอ้ตายตายตาย บ่มานเกิดสิบ่มานต่อเนื่องครับโพด สามเทือเลยครับผมพี่น้อง เทือที่สามแล้วครับผมนี่ที่นกป่าเหยียบค้อนเนียนเราบ่ได้นก ก็สิโพดแล้ว ผมก็บ่รู้สาเหตุเกิดจากอีหยังเด้อบาดนี้เด้อ เพราะปกติพะเนียด หลังนี้ก็ใส่ประจำแล้วครับผมตบบ่เคยพลาดละ เหยียบก็คือเรียบร้อยละ โอ้ย แล้วระบาดนี่แห้งแล้วตื้มเข้าไปอีก คุณ เสียเสียนเลยเจ้าทอง นี่ครับผมใส่ไว้นี่พี่น้อง เห็นเห็นกันกับตาแล้วครับผมว่าโดดเหยียบค้อนพะเนียดน้องยานี่ แล้วก็ตบผิดแล้วครับผมไปแล้วอาลาดแล้ว นี่ โอ้ยเสียดายดิ มาเสียดายกำขาแต่ค้อนแหลก เอาลงมาลงมาให้เบิ้งกันครับผมเอาลงให้เจ้าทองลงมาสรุปคลิปครับผม โอ้ย <laughs> เอ้ย โหดโพ มาโผดมาโผดแท้ ก็คือเป็นจังซาน เนื้อท้องไม่เป็นจังสันท้อง <coughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับผม เช็ดหนาซีวีอยู่บนนี้เจ้าท้องก็ได้ สามเทือต่อเนื่องครับพี่น้อง กะโดยตัวเดียวพร้อมครับเจ้าท้องตัวเดียวพร้อม ที่ตบผิดนี่ สองเทือแรกตบผิดผมก็ไปตัดค้อนออกครับผมตัดปลายค้อนออก ให้สั่นลง บางอย่างนี่ ผมเห็นว่านกมาเหยียบอยู่ประมาณกลางๆนี่ได้ครับถอยออกมามาเหยียบอยู่นี่ที่มันลั่น ก็บ่น่าจะตบผิดนะครับ เพื่อใด โอ้ยอมยอมยอม นี่ครับผม ว่ามันมาเหยียบอยู่แถวกลางๆเลยตัวปิดก็ได้ เฮ้ยเอา เอาเป็นว่าขอสรุปคลิปแล้วครับมื้อนี้พลาดแล้วครับคลิปนี้พี่น้อง ก็ยังดีที่ได้เห็นช็อต โดดใส่ค้อนใส่หยังอยู่ดอกครับผมพี่น้องก็สิพอได้ลุ้นได้เบิ่งน้ำกันไปม่วนๆครับผม บ่ซีเรียสเนาะครับเนาะกินเกมกีฬาได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับผม เอาไว้เท่านี้ก่อนครับคลิปนี้ ก็สิพาเพิ่น ต่อไปเรื่อยอยู่ดอกครับผมตามทางไปเรื่อยอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่งเป็นค้อนแรกก็ยังเศร้าอยู่ครับผมใช้เวลาบ่ได้ดน ก็สิไปอยู่ดอกครับผมลองเบิ่งมันสิเป็นจังไดอีก โอ้ย เอาไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อผมกับเจ้าท่องก็สิเฮ็ดจังได๋สิปลดล็อกได้บาดนี้คันไปอีกตบผิดอีกก็สิปู้ บ่มีแนวสิเว้าแล้วครับผม งึด เป็นกำลังใจนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นะครับผมเจอกับที่สำคัญกับสลายเวลา ของ อ่า เอฟ ซี เบิ่งซอยเบิ่งอ่าโฆษณาซอยนะครับผมเพื่อเป็นทุนเป็นห้อนนะครับเนาะในการทำคลิปครับผม ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ